สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เร็วสิ
ค่ะ
วายด้วยแล้ว สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้เฌอแตมมีอะไรคะ มี
หนูก็จะอีกแล้วค่ะ
โอ้โห เก่งมากเลย มีขนมกระดาษอีกแล้วค่ะ
เอาจะเป็น เอา
ครั้งนี้เป็นรูปหัวใจด้วยนะ เขาเขียนว่า Decor Cake Call Hasen อ่า ดูอันนี้เหมือนเดิมนะคะ มีสองอัน อันนึงเดี๋ยวเราแจกให้น้องๆนะ แล้วก็อันนึงเดี๋ยวแม่รีวิวให้ดู
อืมดูนะอันนี้
ก็
อันนี้
ค่ะ ขนมกระดาษก็ต้องขอขอบคุณร้าน Made in Japan นะคะ
เออนี่
ที่เมกาบางนานะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะ เรามาดูกัน นี่ มีน้องๆอ่ะเห็นในวิดีโอที่ ที่แม่มาประกาศใช่ไหมว่าเราจะมีขนมกระดาษเยอะ ก็เห็นอันนี้มีคนถามถึงเยอะมากเลย ว่ามันยังไง มันเป็นยังไงอยากดู แกะออกมาแล้วนี่นะคะ นี่รูปหัวใจเต็มเลยอ่ะ น่ารักมาก แล้วที่กล่องอะค่ะ มันก็คือขนมกระดาษที่เอาไว้ตกแต่ง นี่ เขาจะมีตกแต่งคัพเค้ก นะ มีคัพเค้ก มีตกแต่งเค้ก โดนัท เดี๋ยวเราก็จะมาทำกับเค้กกัน อันนี้แม่ก็มีเค้กช็อกโกแลตที่เฌอแตมชอบ หอมเชียว
ให้
เฌอแตม
ต้อง
เค้กมาแล้ว อืม มาแต่งกันดีกว่า
แค่แบบจับแดงอะไรนะ
อืม
จะไปเอาไหนก็ไม่รู้
โอ้ อันไหนล่ะชิมก่อนไหม
โอเคไม่ได้ชิม
ชิมไหมคะ
ทำไมไม่ชิม
อืม ไม่มีกลิ่นนะคะ กลิ่นเวเฟอร์ปกติธรรมดา มีสีอะไรบ้างเนี่ย แม่ดูสิ เดี๋ยวเพิ่งสิลองชิมกันก่อนสิ น่ารักมาก
จะเป็น
อืม อร่อย
จะเป็นยังบีดู
รู้สึกหวานดีนะ เดี๋ยวกันนะ
เดี๋ยวบนนะ บ้องแบบมองนี้ด้วย ก็แบบมองนี้ด้วย นี่
โอ้โห นี่นะคะ สี สีก็จะมีสีขาว ชมพูอ่อน ม่วงอ่อนๆ สีคล้ายๆกันนะคะ ใกล้เคียงกันมากเลย ชมพูอ่อนกับม่วงอ่อนเนี่ยจะดูเหลือบๆ คล้ายๆกัน
เอาเอา เอาไม่ แกอันนี้ก็ได้
เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วเธอตามทำยังไง ทำไมเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ อ่ะ เอา ใจเย็นๆสิลูก อ่ะ ขอแม่ทำอันนึงนะ เฌอแตมทำนะ ใส่เอ็ม
จะเป็น
แอนด์ เอ็ม ด้วยไหม
แค่ทำอยู่
ค่ะ ใส่ดีด้วยไหม
จะเป็นแค่ทำอยู่อ่ะ
อ่ะ ช่วยกัน ช่วยกัน แบ่งกันคนละอัน แม่ทำอันนี้นะ
ก็เอาอันนี้ด้วยแล้วเขียนบูมาแล้วด้วย
อืม
อ๋อจะไปอะ ทำอันนี้อ่ะ
อืม
ไม่เป็นนึกไม่กี่เมาด้วย
แต่อันนี้แม่ทำ
เอ๊ะทำไม่กี่เมาเฮ้ไปไปไม่กี่เมา เฮ้ทำไม่กี่เมา เฮ้หมูยศ มันอันนี้ เสร็จแล้ว
โหเฌอแตมสวยมากเลยอะ
เธอก็ปวดมากอ่ะ
อ่ะ
เธอแบมเธอแบมแบ่งตรงนี้ให้
เดี๋ยวสิขอแม่ทำอันนึง
อ๋อ อ๋อเธอแบมทำอันนี้ให้แม่ผลหวย เอ๊ะเธอแบม อ่ะเธอแบมอันนี้ทำอันนี้ให้อ่ะ
เดี๋ยวสิ
อืม
เดี๋ยวสิอ่ะแม่รู้แล้วแม่รู้แล้ว
ไอ้ยัง ไอ้ของเก็บแล้วนะ
ได้ค่ะ
เก็บแม่เปิดเหมือนกันด้วยอ่ะ
อืม ก็ทำเป็นดอกไม้ไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงเวลาแจกแล้วค่ะก็เล่นสนุกดีนะคะนี่เฌอแตมยังสนุกอยู่เลยอ่ะ
อืม เฮ้ย
แล้วก็คือน้องๆก็
ทำมันนี้จัง
จริงๆแล้วเค้กเป็นพวกช็อกบอล จริงๆแม่ตอนแรกอะดู เค เอ็ก เซเว่น ไว้นะที่มีเค้กลาวาช็อกโกแลตลาวาค่ะจะมาเล่นแต่พอดีว่า
จำได้ มีอยู่ด้วยอ่ะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเซเว่นก็เลยได้เค้กอันนี้มาก็สนุกเหมือนกันนะก็มาแต่งแต่งสนุกดี ทีนี้มาถึงกติกาการแจกแล้วค่ะอันนี้นะก็คอมเมนต์ใต้
แต่ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
จ้าคอมเมนต์ใต้วิดีโอคลิปนี้เลยนะคะว่าลอยกระทงปีนี้น้องๆจะไปลอยกันที่ไหนคะ
ได้ แม่เสร็จแล้ว
โอ้สวยมากเลย โอ้โห เช็ดมือไหมลูก
แม่ นี่
ซี่ของเฌอแตมนะก้อนนี้ของเฌอแตมนะนี่ มีปักหัวใจเต็มเลย
จะแบบไอ้จะแบบเดี๋ยวจะแบบของแม่มั่ง
อ่ะโอเคค่ะ
ทำตรงนี้
อ่ะวางตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ นี่มันหักไป
ค่ะ
ไอ้จะแบบอยากทำอันนี้
น้อง ค่ะน้องๆจะไปลอยกระทงกันที่ไหนนะคะมาเล่าให้แม่กับเฌอแตมฟังด้วยนะ
ไอ้จะแบบ ทำไมมันดูของเธอเป็นไม
แล้วก็ รอฟังประกาศผลผู้ที่จะได้รับกล่องนี้นะคะได้ที่รายละเอียดของวิดีโอ
ทำไมตรงนี้ เอ้าทำไมของเธอแบบมันดูได้อย่างนี้แล้ว
รีวิวขนมกระดาษครั้งต่อไปค่ะสำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับขนมกระดาษจากวิดีโอครั้งที่แล้วนะคะก็ดูรายชื่อได้จากรายละเอียดของวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกับกิจกรรมแจกสกุชชี่ที่เพจแม่ปูเป้นะคะยังมีเวลาอยู่ไปเล่นกันนะคะ
ฉันได้ทำของแม่ตรงนี้มั้ง
จ้ะฝากติดตามข่าวสารของแม่ปูเป้ได้ที่ Instagram แม่ปูเป้กับเพจแม่ปูเป้นะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้ด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ